สวัสดีครับ พบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาชมพระเครื่องนะพี่นะต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ ผมจัดเต็มเลยนะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มยิ่งกว่านี้นะครับผมนะพรุ่งนี้จัดเต็มยิ่งกว่านี้ต้องรอดูนะครับพี่นะเพราะว่า พรุ่งนี้ก็จะเป็นการ รวบรวมพระหลายๆวันที่ไลฟ์แล้วก็ ยังพอมีอยู่เอามารวบรวมให้กับท่านได้ชมนะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า แต่ละองค์ก็ถือว่าเป็นชุดใหม่นะเป็นชุดใหม่ๆเลยนะต้องบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวจะไล่เรียงไปทีละองค์ทีละอย่างนะว่า มีอะไรกันบ้างนะราคาก็จะชี้แจงกันไว้เลยนะครับผมนะ มาเริ่มจากองค์แรกกันเลยนะพี่นะองค์นี้นะ องค์นี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระแบบน้ำเต้าเอียงหรือเปล่าแต่พระดูง่ายมากเลยพี่นะเนี่ยดูรอยบุ้งดูรอยตะไบ ดูรอยคราบดินไทยสมัยก่อนนะ จิ๋วแต่แจ๋วนะฮะอย่างนี้นะจิ๋วแต่แจ๋วนะ เห็นองค์เล็กๆนี้เล่นกันแพงนะฮะเล่นกันแพงนะ อย่างนี้ให้ดูแบบดูง่ายๆนะดูง่ายๆเนี่ยเหลืองอมเขียวเลยนะ พวกนี้ก้นเขาจะเปิดนะก้นเขาจะเปิดมันจะทำให้ดูเนื้อง่ายๆนะ อย่างนี้ 2,000 นะพี่นะเอา 2,000 บาทนะเอา 2,000 บาท เนี่ยอันนี้เป็นพิมพ์ เมฆสิทธิ์นะเป็นเมฆสิทธิ์ปิดตาหลวงพ่อทับนะ ปิดตาหลวงพ่อทับเมฆสิทธิ์นะองค์นี้เอา 2,500 บาทนะเอา 2,500 บาทบางรายการตอบไม่ได้อย่าโกรธกันนะพี่นะเพราะว่าเบาๆแล้วนะราคาเบาๆแล้ว ลพบุรีหูยานนะ ระเบิดสวยๆนะระเบิดสวยๆเลยนะลพบุรีหูยาน นะดูหลังระเบิดสวยๆ ลพบุรีหูยาน สวยงามจริงๆนะอันนี้สวยงามมาก ลพบุรีหูยานนี่เอา 4,000 บาทนะพี่นะเอา 4,000 บาทพาดูง่ายๆนะ อย่างนี้ดูไม่ต้องมีข้อสงสัยนะดูง่ายสบายตานะเนื้อชินเงินนะ อย่างนี้ก็เป็นชินเงิน ปุหนังนะชินเงินนะ นี่ถ้าเป็นตะกั่วก็จะดำนะถ้าเป็นชินเงินก็จะออกเงินเงินนิดๆนะฮะเงินเงินนิดๆเนี่ย ขายแบบนี้ต้องขายคนดูเป็นนะพี่นะคนดูเป็นเขาซื้อเขาเล่นกันนะ ปุหนังเนี่ยเอา 4,000 บาทนะ องค์นี้ก็เช่นเดียวกันนะ 4,000 บาทนะอันนี้น่าจะเป็น ลพบุรีนะลพบุรี เห็นไหมระเบิดสวยๆนะพระผ่านการใช้งานมาถ้าเดิมๆนะจะเห็นรอยระเบิดสวยกว่านี้นะถ้าเดิมๆนะจะเห็นรอยระเบิดสวยกว่านี้ เอา 4,000 บาทนะนาคปรก สำหรับคนที่ชอบพระกุนะ อันนี้ก็เป็นกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะ อย่างนี้เอา 4,000 บาทนะเอา 4,000 บาท พระพวกนี้เดินซื้อนี่ 4,000 บาทนี่ซื้อไม่ได้พี่นะ 4,000 บาทซื้อไม่ได้ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะ อันนี้แดงๆสวยๆเลยนะ ได้พร้อมกรอบด้วยนะได้พร้อมกรอบนะ 4,500 บาทนะเอา 4,500 บาท ได้พร้อมกรอบด้วยเอา 4,500 บาท เต้นหลังหูชัดเจนนะเต้นหลังหูชัดเจน เต้นบังคับพิมพ์มีนะเต้นบังคับพิมพ์มี ฝากกดติดตามเพชรพิจิตรไว้นะครับพี่นะเดี๋ยวผมตอบจะมีคลิปในเรื่องของการสอนดูพระนะ ผ่านในช่องของ TikTok แล้วก็ YouTube ต่างๆนะทุกช่องทางของผมนะ อันนี้เป็นวัดเกต วัดเกตนี่เอา 1,700 นะพี่นะเอา 1,700 บาท เอา 1,700 บาท พระทุกองค์ตรงปกแน่นอนนะเพราะผมมีอย่างละองค์นะ นี่ก้นทองแดงนะก้นทองแดงเล่นกันแพงนะสำริดนะ สำริดไม่ใช่สำริดธรรมดานะสำริดสวยด้วยนะบอกเลยนะไม่ใช่สำริดธรรมดา เป็นสำริดที่ค่อนข้างที่จะสวยนะ ก้นทองแดง มีกลิ่งนะ สวยงามมากนะพระกลิ่งองค์นี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะสวยจริงๆ 5,000 บาทนะ 5,000 บาท ว่าบางรายการต่อได้บางรายการต่อไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆนะพี่นะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะเอา 2,500 บาทนะเอา 2,500 บาท หาแท้ดูง่ายนะ 2,500 บาท เนี่ยอันนี้ก็แท้ดูง่ายนะ อันนี้เอา 5,000 บาทนะพี่นะเอา 5,000 บาท ลูกก็400-500ไม่ใช่อย่างนี้นะฮะบอกเลยนะ พระแพงก็ต้องดีนะแพงก็ต้องมีเหตุผลนะไม่ใช่นึกจะแพงก็แพงนะฮะ ดูนะมวลสารเป็นเม็ดเป็นก้อน สวยๆแบบนี้นะนี่นะอันนี้เอา 4,000 นะเอา 4,000 อาจารย์ฟั่นนะอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะ เหรียญอาจารย์ฟั่นเอา 1,800นะเอา 1,800เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรเลี่ยมเก่าๆวินเทจนะเอา 1,800นี่อันนี้มาพร้อมกรอบเลยนะมาพร้อมกรอบเอา 2,000นะ เอา 2,000 บาท ช่างเริ่มทำงานแล้วนะเอา 2,000 บาท มาพร้อมตลับเลยนะ พระเก่าๆแล้วนะ อันนี้ปิดตานะปิดตาต้องตีเป็นหลวงพ่อแก้วนะพี่นะพวกนี้นะ เอา 2,500นะเอา 2,500 ดูเอาฮะพระผมนี่ผมบอกเลยฮะอยู่ในตาเซียนนี่เข้าตาเซียนทุกองค์นะพระแบบนี้นะ เพราะว่าผมเล่นพระเก่าเล่นพระสวยนะพระแบบนี้คนที่มีอายุเยอะๆเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบพระแบบนี้นะ เนี่ยอันนี้ดูง่ายเลยนะจบเลยอันนี้นะก้นแบบพวกอินโดจีนพวกหลวงพ่อเงินเลย แต่นี่อาจจะเป็นพวกเจ้าคุณมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่ยังไงดูง่ายๆพระดูเข้าใจง่ายๆนะพระหล่อแบบนี้นะ อันนี้เอา 3,000 บาทนะเอา 3,000 บาท แท้ดูง่ายๆราคาผมว่าไปไกลกว่านี้นะราคาผมว่าไปไกลกว่านี้แต่ผมขายราคาเนี้ย ผมพยอดเนี่ยผมมี2 องค์ สักครู่นะ ไฟมาแล้วหลวงพ่อยอดเนี่ยมี2 องค์นะ ช่างน่าจะทำงานเกี่ยวกับการเชื่อมการอะไรด้านนอกนะเพราะว่าผมทำ ออฟฟิศด้วยนะ มี2 องค์นะ มีองค์สวยกับองค์ไม่สวยนะมีองค์สวยกับองค์ไม่สวยแต่ว่า เห็นไหมลักษณะ พระเหมือนกันหมดนะพระเหมือนกันหมด หลวงพ่อยอดบางปะหมอนะนี่ องค์นี้เอา 3,000 นะองค์นี้เอา 3,000 องค์ศึกเนี่ยเอา 3,000 องค์ไม่ศึกเนี่ยเอา 3,500 นะองค์ไม่ศึกนะ 3,500 ต่างกัน500นะสวยกับไม่สวยนะ เพราะว่ามือผมหยิบอะไรผมก็จะหยิบด้วยตอนนี้นะ จอบนะเดิมๆจอบเล็กเดิมๆมันนี่สวยหิ้งนะ สวยหิ้งนะหลังแบบนะหลังแบบ สวยหิ้งหลังแบบ แบบนี้เอา 4,000 บาทนะเอา 4,000 บาท เนี่ยอันนี้ก็เป็นหลังออกแค่แบบหน่อยแต่ว่าไม่แบบจริงนะ อันนี้ก็ 4,000 บาทแต่เนี่ยเดิม ได้หิ้งอันนี้คือได้ผิวหิ้งนะอันนี้คือได้ผิวหิ้ง แต่นี่คือได้ติดเหลืองนะได้ติดเหลือง ก็จะได้วางทีเดียวรอบเดียวเนาะเพราะว่าพระบางอย่างเหมือนกันนะ อันนี้เป็นเมฆสิทธิ์นะหลวงพ่อทับวัดอนงนะ เอา 4,000 บาทนะเอา 4,000 บาท พระราคานี้ไม่ได้แพงเลยนะพี่นะเพราะว่ามันเล่นแพงกว่านี้อยู่แล้วนะ บางคนถามว่าขายแพงกว่านี้ทำไมไม่ไปขายผมไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะ ผมบอกเลยผมไม่ได้มีเวลาที่จะขี่รถไปกรุงเทพนะเพราะว่า ผมอยู่กับบ้านเนี่ยผมก็รับลูกค้าไม่ไหวอยู่แล้วนะรับลูกค้าไม่ไหวอยู่แล้ว เดี๋ยววันหลังเนี่ยถ้าออฟฟิศผมมันเสร็จจริงๆแล้วมันเสร็จแล้วนะมันเสร็จแล้วนะแต่เพียงแต่ฐานรากเนี่ย มันยังไม่เสร็จนะฐานรากที่บ้านผมเนี่ยที่จะต้องทำเพื่อที่จะยกออฟฟิศมาเป็นน็อกดาวน์นะ อันนี้เอา 3,000 บาทนะสมเด็จเพราะว่า เดี๋ยวผมก็จะต้องติดกล้องนะเดี๋ยวจะได้เห็นบรรยากาศการซื้อขายของผมนะเพราะว่าต่อไปนะ ผมจะเปิดรับด้วยนะสำหรับคนที่เข้ามาขายผมที่บ้านนะ อ่ะอย่างนี้นะ ถ้ามีพระแท้ก็ซื้อเป็นองค์นะถ้าเกิดเป็นพระเหมาก็ซื้อยกนะ อย่างนี้เป็น เขาเล่นเป็นหลวงพ่อทับกันนะพี่นะเขาเล่นเป็นหลวงพ่อทับนะองค์นึงนี่ เจ้าของเดิมซื้อองค์ละเป็นหมื่นนะเจ้าของเดิมเนี่ยซื้อองค์ละเป็นหมื่นนะ เนี่ยเจ้าของเดิมซื้อองค์ละเป็นหมื่นนะเดือดร้อนจะใช้ตังก็เหมานะ แต่เนี่ยเอาผมเอาองค์ละ 4,500 นะเอาองค์ละนะองค์ละ 4,500 นะ10,000ได้2 องค์ทุกวันเนี่ยนะ อันนี้เอา 3,000 นะเอา 3,000 พระเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะเอา 3,000 นะ ปั๊มเตารีด 3,500 นะปั๊มเตารีด 3,500 หายากนะปั๊มเตารีดนะเคยอธิบายไปแล้วเนาะ อันนี้เป็น หลวงพ่อเดิมนะเป็นหลวงพ่อเดิมแท้ดูง่ายนะอันนี้แท้ดูง่ายเอา 3,000 บาท 3,000 บาทแท้ดูง่ายๆนะพี่ไม่ต้องไปหาที่ไหนพี่หาไม่เจอหรอกนะราคานี้นะ ห้าชายนะ ห้าชายนี่เอา 4,000 นะเอา 4,000 องค์นี้นะ มันๆเลยนะ อันนี้เป็นปั๊มเข่ากว้างหลวงพ่อเดิมนะไอ้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ ปั๊มเข่ากว้างหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค สวยๆนะสวยๆ แท้ดูง่ายเต่าหลวงพ่อสุขนะอันนี้แท้นะ หลวงพ่อสุขวัดของมะขามเท่านะ จริงไม่ได้รู้ราคาเล่นนะพี่นะแต่เต่าเนี่ยแท้ดูง่ายๆเลยนะเทียบกับหนังสือนี่เป๊ะเลยนะ อ้าวลืมบอกราคานะ เอา 2,500 บาทนะเอา 2,500 บาท ปิดตานะใช้งานมานิดนึงนะใช้งานมานิดนึง เอา 2,700 นะเอา 2,700 เนื้อผงคุกลักนะเอา 2,700 เอา 2,700 บาทนะ นี่เป็นพระกริ่งก้นทองแดงเหมือนกันนะ คล้ายๆกับองค์แรกที่ผ่านไปเมื่อกี้นะหรือเป็นพิมพ์เดียวกันด้วยนะ เนื้อสำริดนะ 5,000 บาทนะ 5,000 บาท 5,000 บาทพระพวกนี้แพงนะพี่นะ พระเก่งเนี่ยเขาเล่นหากันนะเขาเล่นหากันนะเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะ ได้รับความนิยมอยู่นะอันนี้เป็นเนื้อนวะนะ หลวงปู่ทวดนะอย่างนี้เรียกเบตงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะบัวรอบหรืออะไรสักอย่างนะ อันนี้เป็นนวะ เอา 3,000 บาทนะเอา 3,000 บาทนะ อันนี้ก็เป็นลพบุรีนะ เนี่ยระเบิดสวยๆนะอย่างเงี้ย 4,000 นะอย่างเงี้ย 4,000 พระแท้ดูง่ายๆพี่นะใครที่ไม่เข้าใจนะดูพระพวกนี้ไว้นะ จะติดตาเลยว่าพระแท้ดูง่ายๆมันเป็นแบบนี้จริงๆนะ เราไม่ต้องมโนนะฮะเราลงกล้องนี่เรารู้เลยนะอย่างเงี้ยนะ เอา 4,000 บาทนะ นี่ขี้ตานะ อันนี้ห้าชายสร้อยสังวานเดิมๆนะท้องไอ้ ฐานแดงๆนะฐานแดงๆเป็นมันเทศเลยนะ เห็นไหมลายมุงลายมุ้งนะมันจะขึ้นแบบสวยๆแบบธรรมชาติแบบนี้นะ ขายปิดวันนี้นะฮะส่งพรุ่งนี้นะพี่นะส่งพรุ่งนี้นะ เอา 4,000 บาทนะ ส่งพรุ่งนี้นะ แก่งฮะแล้วก็แห้งแล้วก็เบาแล้วก็ลั่น ตามไปนั้นเลยตามเทคนิคของเขาเลยนะหลวงพ่อตุ่นนะ เดี๋ยววันหลังผมก็จะมาสอนนะแล้วก็จะมาเทียบจากในหนังสือให้ดูนะ วันหลังก็จะพยายามขยันให้มากกว่านี้นะตอนนี้คือที่บ้านเนี่ยมันรกมากรกในที่นี้ก็คือรกทั้งเรื่องของเครื่องบินด้วยนะเครื่องบินบังคับวิทยุซึ่ง เมื่อก่อนมันเป็นอาชีพของผมดูแล้วนะก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำเป็นอาชีพนะเพราะว่าซื้อลำซื้ออะไรมาเพื่อที่จะ ลูกค้าเข้ามาซื้อได้ทั้งเครื่องบินนะแล้วก็ซื้อได้ทั้งพระเครื่องนะคือเล่นหมดเลยตอนนี้นะอะไรที่เป็นตังเนี่ยเอาหมดเลยนะ อย่างนี้ 6,000 บาทนะ 6,000 บาทผมจะมาเทียบให้ดูนะว่าแท้เขาดูกันยังไงเขาเล่นกันยังไงนะ ผมมีหนังสือให้ทุกท่านได้ดูในหลายสิบเล่มนะหลายสิบเล่มมีให้ทุกท่านได้ชม แต่มีข้อแม้นะเวลามาเปิดนี่อันนี้เอา 4,000 บาทนะ เวลาเปิดต้องค่อยๆเปิดนะพี่นะต้องค่อยๆเปิดแบบ ถ้าเปิดแบบไม่รักษานี่ไม่เอาออกมาให้ดูนะพี่ต้องค่อยๆเปิดจริงๆเพราะว่า หนังสือแต่ละเล่มนะอย่างหนังสือพญาวานรเนี่ยเล่มนึงเกือบหมื่นนะ เล่มของหนังสือพญาวานรเนี่ยเล่มหลวงพ่อตุ่นเนี่ยหนังสือเล่มนึงเกือบหมื่นนะ เพราะนั้นผมเปิดจะค่อยๆค่อยๆเปิดนะ อันนี้ที่ใส่ถุงไว้ไม่ใช่แล้วกลัวหาไม่เจอนะ อันนี้เป็น หลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่าจิ๋วแต่แจ๋วนะบอกเลยนะองค์นี้เอา 2,000 นะเอา 2,000 นะ จิ๋วแต่แจ๋วองค์เนี้ยดูง่ายนะเพราะว่า หนังสือเล่มหนึ่งผมใช้หนังสือที่เป็นหนังสือสมาคมพระเครื่อง พระที่ไม่รู้ที่เนี่ยผมก็มีหนังสือกินตับนะมีหนังสือกินตับอ่านอยู่นะ พยายามสะสมความรู้ให้ได้มากที่สุดนะ ช่วงกลางค่ำกลางคืนเวลาผมเคลียร์งานเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยผมก็จะนั่ง ดูพระดูหนังสือนะ พอที่จะมีความรู้เอามาให้กับทุกท่านได้ชมนะ อันนี้ เอา 2,000 นะเอา 2,000 อันนี้เป็น พระโพธิสัตว์นะ พังพระการนะพังพระการด้านในเป็นเนื้อเงินนะแล้วก็ข้างนอกเลี่ยมเงินด้วยนะ ด้านในเป็นเนื้อเงินแล้วก็เลี่ยมเงินด้วยนะเอา 4,500 นะเอา 4,500 อย่างนี้ไม่ทราบที่นะ จริงๆถ้ามองทรงแล้วผมจะตีเป็นหลวงพ่อทา เพราะว่าพระแบบเนี้ยพวกเนื้อเมฆคสิทธิ์เนื้อเก่าๆสำริดแบบเนี้ยนะ คือ ไม่ทราบที่พี่นะปั้นจริงนะเป็นพิมพ์ปั้นก็จริงนะแต่ว่าผมไม่ทราบที่ว่าเป็นวาระที่ไหนจัดสร้าง เพราะว่าไม่กล้าตีนะ อย่างนี้เอา 4,000 บาทนะเอา 4,000 บาท หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเนี่ยนะเอา 3,500 แล้วกันนะอันนี้นะ เอา 3,500 เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอพระเยอะนะเจอพระกองเต็มไปหมดเลยนะ ซื้อทันก็ทันนะแต่พรุ่งนี้วันพฤหัสนะเดี๋ยววันศุกร์ผมจะลงพระของจ่าเด่นชัยนะ อันนี้เป็นมเหสวนนะมเหสวนเอา 4,000 นะ วันศุกร์เดี๋ยวลงพระของจ่าเด่นชัยนะ อันนี้ปิดตา ปิดตาเนี่ยเอา 3,000 บาทนะเอา 3,000 บาท ผมบอกเลยพระผมทุกวันนี้จะไม่พอนะไม่พอแบ่งนะ บางคนก็จะเข้ามาตัดก่อนที่ผมจะไลฟ์ไม่ได้นะผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันตัดก่อนที่ผมจะไลฟ์ไม่ได้เพราะว่า คุณต้องรอให้ผมไลฟ์ก่อนนะผมถึงจะเก็บพระไว้นะ ใครที่จะเข้ามาดูเนี่ยต้องเพราะว่าผมต้องเน้นลูกค้าทาง YouTube ก่อนนะ องค์นี้เอา 4,000 นะเพราะว่า ผมได้พระมานะผมไม่ตัดให้ใครเลยนะนอกจากคุณต้องรอวันศุกร์เท่านั้นนะ ปิดตานะแบบนี้ก็เป็นพิมพ์ปั้นนะ เนี่ยอย่างเงี้ยครับเป็นพิมพ์ปั้น อย่างนี้ก็ตีเป็นหลวงพ่อทับกันนะเลี่ยมเงินนะเลี่ยมเงินนะ เลี่ยมเงินนะเอา 3,500 นะเอา 3,500 เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้พระเท่าเทียมกันนะเท่าเทียมกันบางคนบอกว่า มีพระอะไรเนี่ยส่งให้พี่ดูก่อนเลยนะเพชรแต่ไม่เคยซื้อผมเลยนะผมก็เลยไม่ส่งนะผมบอกก่อนว่าผมทำทุกอย่างเนี่ยทำเพื่อความตรงไปตรงมาเหมือนกันนะ บางคนส่งให้พี่ดูก่อนเลยส่งไปนะแต่ไม่เคยซื้อจริงๆนะบอกเลยนะว่าไม่เคยซื้อเลยนะ คือเหมือนอยากรู้เป็นคนแรกอะแต่ไม่ซื้อนะเท่านั้นเองนะ ผมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนจริงเหมือนกันนะพี่นะคนจริงเหมือนกันเพราะว่า เราทำอะไรเนี่ย เราไม่ใช่เด็กแล้วอะนะเราไม่ใช่เด็กแล้ว คือ ชีวิตเนี่ยเอาเนี่ย 3,000 นะชีวิตเนี่ยคือ ผ่านความเป็นความตายมาเยอะแล้วนะผมก็2 รอบนะ เส้นเลือดสมองแตกนะ กับเนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยนะ2 รอบแล้ว นี่อันนี้บอกเลยอันนี้เป็นชินราชอินโดจีนนะชินราชอินโดจีนนะ เนื้อนวะนะฮะเนื้อนวะนะชินราชอินโดจีนเนื้อนวะเอา 4,000 บาทนะ ดูง่ายๆนะดำเหี้ยมเลยนะ ครับ อันนี้ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะเอา 3,500 นะเอา 3,500 พาใช้งานมานะผมอาจจะให้ดูแบบนิดๆนะ นี่ เบี้ยนะหลวงปู่เอี่ยมเบี้ยหอยขมหลวงปู่เอี่ยม เอา 2,500 บาทนะเอา 2,500 บาทนะเบี้ยหลวงปู่เอี่ยมเอา 2,500 บาท แถวสุดท้ายละหลวงพ่อโตวัดเนิน หลวงพ่อโตวัดเนินเนี่ยเอา 2,200 นะเอา 2,200 นะหลวงพ่อโตวัดเนิน ผมมีมา2 องค์นะเนี่ยนะ เอาราคาเท่ากันนะพี่นะเอาราคาเท่ากันนะมีมา2 องค์นะ อย่างนี้เอา 1,800 เนี่ยนะเอา 1,800 นะ ปิดตาไม่ทราบที่นะอย่างเงี้ยนะเอา 2,000 นะเอา 2,000 พระแท้ๆดูง่ายๆนะแต่เพียงแต่ว่าผมไม่ทราบเกจิเท่านั้นเองนะ เอา 2,000 นะ อันนี้ก็เอา 2,000 บาทนะ เอา 2,000 บาท สวยๆนะพระดูง่ายๆนะ อยู่กับผมเพชรพิจิตรวันนี้เนี่ยแท้ดูง่ายๆเนี่ยอันนี้แท้ดูง่ายๆเนี่ย ลงรักนะ อันนี้เอา 4,000 บาทนะพี่นะเอา 4,000 บาท เอา 4,000 บาทนะ พาเยอะนะพรุ่งนี้เยอะกว่านี้นะพรุ่งนี้เยอะกว่านี้ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมเอา 3,000 นะเอา 3,000 แบ่งๆกันไปนะพระราคาแบบนี้ถือว่าเกินครึ่งนะพี่นะถือว่าซื้อได้ถูกกว่าครึ่งนึง จากสมัยก่อนนะฮะอันนี้เป็น หลวงพ่อสุขวัดประคองมะขามเท่านะ นี่นะหลวงพ่อสุขวัดประคองมะขามเท่า เอา 2,000 นะเอา 2,000 บาท อันนี้เลี่ยมชุบนาคหรือนาคไม่รู้นะฮะ แต่เป็น ปิดตาหลวงพ่อทับเอ้ยเป็นลูกอมหลวงพ่อทับนะ เป็นลูกอมหลวงพ่อทับ อันนี้เอา 3,000 บาทนะเอา 3,000 บาทนะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะคลาสสิกมากเลยนะ เบียร์แก่นะดูง่ายๆหิ่งๆสภาพนี้คือหิ่งนะ สภาพแบบนี้คือใช้แบบโดนเนื้อโดนอะไรนะลักมันจะเปิดนะลักมันจะเปิด แต่เนี่ย ลักมันเปิดบ้างแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับแบบเงาวับเลยเพราะว่ามันเป็นผิวหิ้งอยู่นะเป็นผิวหิ้งอยู่ 5,000 บาทนะ 5,000 บาท อ่ะองค์สุดท้ายแล้วนะ องค์นี้ก็เป็นสมเด็จนะอย่างนี้เอา2,000นะพี่นะเอา2,000สมเด็จนี่อยู่ในกรอบมานะฮะอยู่ในกรอบมาพี่ดูเนื้อที่เปิดกับดูเนื้อที่ปิดไว้นะ เข้าใจง่ายๆเลยนะพี่นะคือดูผ้าเนี่ยเราให้ดูแบบง่ายๆ ต่อไปเนี่ยฝากกดติดตามช่องผมไว้นะผมจะลงนะเกี่ยวกับเรื่องของการสอนนะพระแต่ละองค์นะเป็นยังไงดูยังไงอะไรยังไงนะเดี๋ยวจะลงให้ทุกท่านได้ชมนะ ก็ต้องขยันหน่อยช่วงนี้นะเพราะว่า ตอนนี้วงการพระก็อย่างว่านะพวกเช็คตรงเช็คเด้งมันเยอะนะความน่าเชื่อถือก็ลดไปนะ แต่ผมบอกเลยไหว้พระเครื่องนี่ดีกว่านะดีกว่าไหว้พระสงฆ์นะสมัยนี้นะพระสงฆ์เดี๋ยวนี้โอ้โหไว้ใจไม่ได้นะ อ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบพระเครื่องนะของเพชรพิจิตรวันนี้นะก็สามารถติดต่อเพชรพิจิตรตามรายละเอียดด้านล่างตรงนี้เลยฮะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ